สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยปกติประจำงวดวันที่สี่ธันวาคมก่อนอื่นนั้นผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับผลหวยฮานอยปกติประจำงวดวันที่สี่ธันวาคมครับเลขห้าตัวแปด เจ็ด หก เก้า สี่ แปด เจ็ด หก เก้า สี่เลขสามตัวบนออกหก เก้า สี่ หก เก้า สี่เลขสองตัวบนออกเก้า สี่ เก้า สี่เลขสองตัวล่างออกเจ็ด ห้า เจ็ด ห้าฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยปกติประจำงวดวันที่สี่ธันวาคมครับเลขห้าตัวแปด เจ็ด หก เก้า สี่ แปด เจ็ด หก เก้า สี่เลขสามตัวบนออกหก เก้า สี่ หก เก้า สี่เลขสองตัวบนออกเก้า สี่ เก้า สี่เลขสองตัวล่างออกเจ็ด ห้า เจ็ด ห้าฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยปกติประจำงวดวันที่สี่ธันวาคมครับเลขห้าตัวแปด เจ็ด หก เก้า สี่ แปด เจ็ด หก เก้า สี่เลขสามตัวบนออกหก เก้า สี่ หก เก้า สี่เลขสองตัวบนออกเก้า สี่ เก้า สี่เลขสองตัวล่างออกเจ็ด ห้า เจ็ด ห้าฟังอีกครั้งนะครับ